ครับนี่ครับ นั่งถ่ายอยู่บ้านสบายสบายนะครับนั่งถ่าเบิ้งเลยนะครับ รถรุ่นหยัง ยี่ห้อหยังนะครับเขาติดตั้งให้ได้หมดเลยนะครับว่าแต่พี่น้องสั่งนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ เริ่มตกทีๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อได้มีมันนะครับให้เปล่า สั่งนะครับเดี๋ยวสิได้แบกลุยตมเด้อครับเด้อ ว่างานเฮาก็หลายนะครับ ช่วงนี้งานเฮาก็หลาย เร่งส่งนะครับ ครับเดี๋ยว เสร็จจากนี้ก็ไปต่อขั้นที่สามเลยนะครับอยู่ที่หนองบัวโคกนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นคูโบต้าห้าสิบแรงคือกันนะครับ แต่เป็นแบบมีคานนะครับ นะครับถ้าติดตามชมเบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งอีกรอบนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ บ่มีคานแล้วก็ทำได้นะครับสวยงามเลยนะครับพี่น้อง ครับ ถ้าติดตามชมขั้นต่อไปนะครับเนาะ